BEQ GROUP ผู้นำด้านธุรกิจบริการปลูกผมครบวงจร คว้ารางวัล World Class Award สองพันยี่สิบสอง ถือเป็นอีกหนึ่งรางวัลใหญ่ระดับเอเชีย ที่การันตีความเป็นที่หนึ่งของธุรกิจการให้บริการปลูกผมครบวงจรที่สุดของประเทศไทย สำหรับ BEQ GROUP ผู้ประกอบธุรกิจปลูกผม ด้วยนวัตกรรมที่ทันสมัยและให้คำปรึกษาโดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทาง ที่บริหารงานโดย นักธุรกิจหนุ่มไฟแรง คุณพรศักดิ์ เจียมสว่างพร และจากผลงานและความสำเร็จของธุรกิจ ทำให้ล่าสุด BEQ GROUP ถูกคัดเลือกให้เข้ารับรางวัล World Class Award สองพันยี่สิบสอง จากสมาคมพัฒนาศิลปาชีพและสมาพันธ์ความงามประเทศเกาหลีใต้ ไปเมื่อวันที่ สามสิบ สิงหาคมที่ผ่านมา ณ ศูนย์ประชุมวายุภักษ์ ศูนย์ราชการ ถนนแจ้งวัฒนะ กรุงเทพมหานคร
เรามีมุมมองในการที่จะขยายรางวัลไปสู่ international ยังไงบ้าง
ต้องบอกว่าปัจจุบันนะครับโลกเนี่ยมันเล็กนิดเดียวนะครับแล้วก็แต่ว่าปัญหาผมเนี่ยนอกจากในประเทศไทยเนี่ยที่คนเราเนี่ยกังวลแล้วเนี่ยในต่างชาติเองเนี่ยครับก็กังวลเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ไม่ใช่เฉพาะผู้ชายอย่างเดียวนะครับผู้หญิงเองเด็กเองหรือว่าคนที่สูงอายุเองก็มีปัญหาเช่นเดียวกันนะครับในปัจจุบันนะครับ BEQ เนี่ยได้มีความร่วมมือกับประเทศต่างๆทั่วโลกเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นอเมริกาหรือยุโรปเองนะครับเพื่อที่จะพัฒนา Product แล้วก็พัฒนากระบวนการปลูกผมให้มีมาตรฐานมากขึ้นนะครับเพื่อที่ประเทศไทยเนี่ยจะเป็นฮับในเรื่องการปลูกผมในอนาคตครับ
อย่างนี้ในอนาคตอะค่ะทาง BEQ Group มีโอกาสที่จะเปิดเป็น hub หรือว่าต่อยอดทางธุรกิจในโซนยุโรปยังไงบ้างอะคะคุณ
แน่นอนครับเพราะว่าหนึ่งในพันธกิจหลักของเรานะครับเราต้องการให้ BEQ เนี่ยเป็นฮับของการปลูกผมนะครับและเราจะสร้างให้ประเทศไทยเนี่ยเป็นศูนย์กลางการปลูกผมของเอเชียนะครับดังนั้นเนี่ยในปัจจุบันอย่างที่บอกครับว่าเรามีการ partner นะครับไม่ว่าจะเป็นศูนย์การเรียนรู้จากต่างประเทศนะครับหรือว่าองค์กรต่างๆทั้งในแล้วก็นอกประเทศนะครับเพื่อยกระดับมาตรฐานของเรานะครับอย่างหนึ่งที่สำคัญครับในปัจจุบันเนี่ยเราสร้างสถาบันการปลูกผมนะครับเป็นสถาบันการสอนนะครับชื่อ Pavicon Academy สถาบันนี้เนี่ยจะส่งเสริมองค์ความรู้แล้วก็กระจายไปสู่คนหลายๆภูมิภาคนะครับรวมถึงในยุโรปแล้วก็ในอเมริกาเองด้วยครับผม
ในตัวของ BEQ เองเนี่ยค่ะตรงนี้เรามีความเชี่ยวชาญที่โดดเด่นมากกว่าแบรนด์อื่นๆยังไงบ้
อ่าต้องบอกว่าเราเป็นที่แรกและที่เดียวนะครับที่ให้บริการครบวงจรไม่ว่าจะเป็นการปลูกผมนะครับเรามีคลินิกปลูกผมนะครับสองคือสถาบันการสอนนะครับเราสอนแพทย์เราสอนผู้ช่วยแพทย์แล้วก็สอนเกี่ยวกับเรื่องการทำธุรกิจด้วยนะครับอันดับสามครับเราเป็นผู้จัดจำหน่ายนะครับแล้วก็พัฒนานวัตกรรมเกี่ยวกับเรื่องการปลูกผมแล้วก็เวชภัณฑ์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครต้องการทำธุรกิจด้านนี้นะครับอย่าลืม BEQ ครับ
ค่ะคุณหมอคะในปัจจุบันในที่ผ่านมาค่ะทาง BEQ เนี่ยเราได้แบบว่าให้บริการลูกค้าทางในแถบเอเชียอะไรยังไงบ้างอะ
ต้องบอกว่าก่อนโควิดแล้วกันนะครับเรามีฐานลูกค้านะครับเป็นคนต่างชาติค่อนข้างเยอะโดยเฉพาะอย่างยิ่งในกลุ่ม ซี แอล เอ็ม วี ของเราเองนะครับแล้วก็ในปัจจุบันนะครับกำลังมากขึ้นมากขึ้นนอกจากลูกค้าที่เข้ามารับบริการเรื่องการปลูกผมแล้วเนี่ย Product ก็สนใจมากที่สำคัญครับตอนนี้เนี่ยแพทย์นะครับในกลุ่ม ซี แอล เอ็ม วี เนี่ยเริ่มสนใจที่จะเข้ามาอยากจะเรียนรู้แล้วก็อยากจะมาเป็นส่วนหนึ่งของ BEQ ด้วยนะครับ
อ่ะสุดท้ายอยากให้คุณหมอฝากเลยค่ะในเรื่องของไม่ว่าจะเป็นรางวัลในวันนี้ที่เราได้รับก็ดีแล้วก็ต่อต่อไปที่ทาง BEQ Group จะพัฒนาต่อ
ต้องบอกว่าวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับคนจัดงานนะครับแล้วก็เป็นรางวัลแรกในฐานะที่เป็น international นะครับแล้วก็ในปีหน้านะครับเรามีการโปรเจกต์หรือวางแผนนะครับขยายตลาดจากประเทศไทยเนี่ยไปสู่ประเทศเพื่อนบ้านที่สำคัญครับเราจะเข้าไปสู่ภูมิภาคอื่นๆอย่างเช่นอเมริกาแล้วก็ยุโรปเองด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใครอยากจะปลูกผมอยากจะเรียนนะครับอยากจะทำธุรกิจหรือใครต้องการสอบถามข้อมูลต่างๆนะครับเชิญที่ BEQ Group ได้เลยนะครับ
หรือว่าเรามีสายด่วนอะไรแบบว่าคนที่ต้องการที่จะโทรไหมคะ
อ่าอย่าถ้าถ้าเกิดมีคนสนใจนะครับโทรเข้ามาได้นะครับที่ ศูนย์ เก้า สี่ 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 หนึ่ง สี่ เก้า หก ห้า นะครับหรือว่าเข้าไปในเว็บไซต์ก็ได้ครับ ดับเบิลยู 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 ดอท BEQ คลินิก ดอท คอม ครับผม
อินเสิร์ตนะคะยืนก่อน ค่ะ เดี๋ยวคุณหมอมองกลางก่อนนะคะ